ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก Origin Property มีความห่วงใยต่อลูกค้าคนสำคัญทุกท่าน ด้วยมาตรการสร้างความมั่นใจและปลอดภัยอย่างสูงสุด จากสถานการณ์ COVID-19 สำหรับลูกค้าที่อยากเยี่ยมชมโครงการดีๆของ Origin Property เราก็พร้อมดูแลทุกท่านให้อุ่นใจด้วยมาตรการสู้ COVID-19 ตั้งแต่ก้าวแรกกับ Origin Private Tour สร้างความมั่นใจให้ลูกค้าในการเข้าใช้บริการอย่างปลอดภัยในทุกวัน เริ่มตั้งแต่พนักงานที่ให้บริการทุกคนต้องตรวจวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัยและล้างมือก่อนเข้าปฏิบัติงานทุกครั้งอย่างเคร่งครัด สำหรับลูกค้าที่เข้าเยี่ยมชมโครงการจะได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิ ตั้งแต่เข้าโครงการ มีการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย บริเวณทางเข้าโครงการเพื่อเป็นการคัดกรองลูกค้า ขณะให้บริการ Property Consultant ประจำโครงการจะเว้นระยะห่างจากลูกค้า หนึ่งถึงสอง เมตร Social Distancing และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ให้ลูกค้าได้มั่นใจในความปลอดภัยระหว่างกันและกัน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งเจลแอลกอฮอล์ไว้ที่จุดต่างๆ ทั่วโครงการ และที่สำคัญหลังจากลูกค้าเข้าชมห้องตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่บ้านก็จะเข้าทำความสะอาดทุกๆ ครั้ง นอกจากนี้มีการเช็ดทำความสะอาดจุดสัมผัสทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดลิฟต์ ด้ามจับประตู และพื้นที่ส่วนกลางที่ต้องใช้งานร่วมกัน โดยการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ลูกค้าทุกท่านวางใจได้อย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือความห่วงใยและใส่ใจที่ Origin Property มอบให้กับลูกค้าทุกท่าน ให้ได้ชมโครงการอย่างมั่นใจค่ะ ลูกค้าที่ต้องการเข้าเยี่ยมชมโครงการสามารถนัดหมายวันและเวลาล่วงหน้าได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออริจิ้น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง ศูนย์สามแสนค่ะ